อีกหนึ่งวิธีการคืนความสุขนะคะคือการอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตของประชาชนชีวิตประจำวันเรื่องง่ายๆเนี่ยแหละค่ะถ้าเกิดเราทำให้ง่ายมากยิ่งขึ้นความสุขก็กลับคืนมาการเดินทางไปทำงานเนี่ยถ้าเกิดเดินทางสะดวกแล้วเราก็ทำงานมีความสุขมากยิ่งขึ้นวันนี้นะคะมีการจัดระเบียบรถตู้ถือว่าเป็นวันแรกซึ่งถือว่าการดูแลต่างๆนั้นก็พยายามที่จะทำให้เกิดความเข้าใจทั้งกับคนที่ไปขึ้นรถตู้ด้วยแล้วก็ตัวรถตู้เองด้วยส่วนที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิค่ะเขาบอกว่ามีความเข้าใจผิดนะคะเรื่องของบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคสช.ไปจัดระเบียบแล้วก็สร้างความคลางแคลงใจเรื่องนี้ล่ะค่ะทางท่าอากาศยานนั้นเขาก็เร่งทำความเข้าใจมากยิ่งขึ้นซึ่งเป็นการชี้แจงนะคะจากนางราวิวรรณเนตระเข้าเวสนะค่ะผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิที่ยืนยันว่าการตั้งจุดตรวจความพร้อมการให้บริการรถแท็กซี่ตามนโยบายของคสช.ที่อาจจะสร้างความไม่เข้าใจให้กับคนที่ขับขี่บางส่วนและก็ไม่นำรถขึ้นมาให้บริการตามปกติทางท่าอากาศยานร่วมกับทหารจากกองพันทหารปืนใหญ่ที่
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด รักษาพระองค์ตำรวจภูธรสุวรรณภูมิและกรมการขนส่งทางบกประชาสัมพันธ์ค่ะชี้แจงให้ผู้ที่ขับขี่รถแท็กซี่มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นและขอความร่วมมือให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยนอกจากนี้นะคะจะมีการตรวจความพร้อมของรถและผู้ขับขี่เพื่อความถูกต้องในการออกใบอนุญาตขับขี่การตรวจวัดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของผู้ขับขี่การตรวจสภาพรถรวมถึงตรวจมิเตอร์ด้วยเพื่อให้ทั้งหมดนั้นเป็นไปตามมาตรฐานค่ะทางด้านของกองพันที่สองกรมทหารราบที่ ยี่สิบเก้า ได้ร่วมกับตำรวจสน.บางกอกใหญ่สน.ท่าพระผู้แทนจากเขตบางกอกใหญ่แล้วก็คนในพื้นที่นะคะทำความเข้าใจกับโครงการจัดระเบียบรถรับจ้างซึ่งเป็นรถจักรยานยนต์ค่ะในเขตบางกอกใหญ่ตามแผนคืนความสุขให้กับประชาชนโดยมีรถจักรยานยนต์รับจ้างนะคะมาฟังกว่า หนึ่งพัน คนเจ้าหน้าที่ก็กวดขันเรื่องของการจับกุมวินที่ผิดกฎหมายมอบหมายให้สน.ในพื้นที่ทำป้ายบอกราคาจัดระเบียบการจอดรถไม่ให้กีดขวางทางเท้าและเร่งจัดวินเถื่อนสำหรับพื้นที่บางกอกใหญ่ท่าพระมีวินรถบริการสาธารณะเป็นรถจักรยานยนต์รับจ้าง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง คัน ส่วนวันนี้ค่ะจะเป็นการเริ่มทดลองการจัดระเบียบรถตู้บริเวณรอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเป็นวันแรกเพื่อ เพื่อให้การแก้ไขการบริการจราจรนะคะเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นก่อนที่จะบังคับใช้จริงในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้โดยห้ามรถตู้จอดแช่รับผู้โดยสารในพื้นที่ใต้สถานีรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์มักกะสันเป็นศูนย์รวมขออภัยนะคะซึ่งมีการจัดพื้นที่ค่ะโดยให้รถตู้เนี่ยไปจอดอยู่ใต้สถานีรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์มักกะสันเป็นศูนย์รวมจอดรถตู้แล้วก็มีการจัดระเบียบวินัยของผู้ที่ขับขี่รถตู้ด้วย